สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ก็ คลิปนี้เนี่ยจะมาบอกเทคนิคนะการ punish ท่า Command Grab ของ Axl Low จากระยะสุดจอนะ ซึ่งไอ้ท่านี้เนี่ยระยะสุดจอคือ punish ยากมากเวอร์นะ มันเป็น Command Grab ใช่ไหม แล้วแบบเนี่ยนะ สุดจอเลยนะ แล้ว ถ้าเราจะ punish ใช่ไหมปกติ Command Grab ต้องกระโดดหลบ ปัญหาคืออะไรครับ กระโดดถึงได้ไงครับเนี่ย ไกลขนาดนี้นะ ถ้าตัวที่มี Air Dash เนี่ยอาจจะพอ Air Dash เข้าไปได้นะครับ แต่ว่าตัวที่แบบ กระโดดไม่ค่อยดี นะจะบอกกระโดดไม่ค่อยดีก็ไม่เชิง ไม่มี Air Dash นะ อย่างเช่น Potemkin หรือว่านาโกะนะ ตัวซามูไรดาบยาวของเรา มันจะ punish ยากมากนะท่านี้ ก็เลยจะมาบอกเทคนิคนะว่าจะ punish ยังไง ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเป็นการกระโดด ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นการกระโดด RC cancel RC นะ cancel ใน cancel นะครับ หน้าตาเป็นไง เดี๋ยวกดให้ดูก่อนรอบนึง ไม่ใช่นี้นะ อันนี้เห็นว่า คือมันจะพุ่งแบบไปไกลมากเลยนะครับ พุ่งนะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีกดนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปบอกขอบอกวิธี punish แบบไม่ใช้เกจก่อน นะสำหรับ Potemkin Potemkin เนี่ย มีวิธี punish อยู่ จะบอกว่า punish ก็ไม่เชิงนะ แต่ว่าทำให้เราสามารถเข้าหา Axl Low ได้ก็คือ ให้เรานะ back dash แล้วก็เอาหน้ากระแทกพื้นเนี่ยนะ ตอนนี้กดช้าไป ถ้ากดทันเนี่ย เขาจะล้มนะ แล้วเราก็แบบHammer Fall เข้าไปได้ใช่ไหม รอตอนเขาลุกนะ อันนี้คือวิธีแบบไม่ต้องใช้เกจ คราวนี้มาดู ว่าไอ้การกระโดดเนี่ยนะมันทำยังไงนะ มันจะแยกเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือ ช่วงกระโดดโดดไปข้างหน้านะครับ แนะนำว่าเป็น high jump ถ้า high jump เนี่ยจะกระโดดไปไกลไปไกลกว่านะ high jump ก็คือการดันลงก่อนใช่ไหมดันลงดันขึ้นนะ มันจะมีเอฟเฟกต์วืดวืดเนี่ยนะ ซึ่งวิธีกดของผมเนี่ย ผมจะกดอย่างนี้นะครับ คือดันหน้าลงหน้าก่อน แล้วดันขึ้นขึ้นหน้าเหมือนกันนะ แบบนี้ พอดันขึ้นหน้าปั๊บให้รีบกลับมาที่ดันหน้าเฉยๆนะ อย่าดันขึ้นนะครับไม่งั้นมันจะ dash RC ไม่ได้ลงมา cancel เนี่ยนะ ลงมา cancel คืออะไรครับ คือไอ้ท่านี้นะ มันจะมี2แบบแบบที่ไม่ dash ใช่ไหมกับแบบ dash แบบ dash เนี่ย เวลาผมกดผมจะกดอย่างนี้นะครับ คือดันหน้าไว้อยู่แล้ว แล้วก็กดปุ่ม dash นะ ถึงมันจะไม่ dash ก็ตามนะ เพราะมันเป็น Potemkin นะ ดันหน้ากดปุ่ม dash แล้วกด RC ติดกันนะ คือ dash กับ RC เนี่ยต้องกดไล่กัน แต่ว่าดันหน้าเนี่ยค้างไว้ได้ นะ มันก็จะ dash อย่างนี้ให้ นะ เราก็ทำอย่างเงี้ยกลางอากาศนะ แค่นั้นแหละนะ ก็คือกระโดด high jump ปั๊บด้านหน้า แล้วก็ cancel RC RC เฉยๆนะ ยังไม่ cancel RC นะ คือมันมี RC เนี่ยมันเป็น cancel ของมันอยู่แล้วใช่ไหมฮะเราก็จะ cancel RC ทีนึง แต่งงแต่งงคือ RC มัน slow motion ใช่ไหมฮะ แต่เราจะไม่ปล่อยมัน slow เราจะ cancel ก่อน cancel ไปต่อท่าโจมตีกลางอากาศนะ แล้วเดี๋ยวมันจะพุ่งไปเลยนะ โอเค เอาแบบเอา 2 ช่วงแรกก่อน ก็คือกระโดดกับ cancel นะ แบบนี้ ถ้ากดถูกมันจะไปข้างหน้านะ คราวนี้ ส่วนต่อไปคือพอกด cancel ปั๊บให้เรากด ปุ่มโจมตีนะ ปุ่มไหนก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าเป็น P หรือว่า K นะจะดีกว่า เพราะว่า มันคืนตัวเร็วกว่านะครับ มันจะมีเวลาให้เรากดโจมตีได้ครั้งหนึ่งก่อนลงพื้นนะ ซึ่ง timing ของการกดปุ่มโจมตีเนี่ยให้อย่ากดเร็วไปนะ cancel ปั๊บอย่ารีบกด แต่อย่ากดช้าไปเหมือนกันนะ ถ้ากดเร็วไปไม่ออกนะ กดช้าไปก็ไม่ออกนะก็ต้องกดพอดี แบบนี้นะ โอเค ไปลองฝึกดูนะ เดี๋ยวจะรู้ timing เองนะ กดไปเรื่อย คราวนี้พอเราใช้เอาสามส่วนเนี่ยมากดต่อกันจะได้อย่างนี้นะ ก็คือโดด โดดปั๊บ แล้วก็ RC RC dash นะ dash ไปข้างหน้า แล้วก็ cancel RC ไปกดโจมตีนะ แล้วก่อนลงพื้นเนี่ยกดโจมตีหนักได้ นะ โอเค มาลองดูว่ามันเป็นยังไงนะ อ๋อเดี๋ยวก่อน โอเค เรามาดูนะ เวลา punish เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเป็นไง โป้งเข้าให้นะ เขาต้องฮิต เดี๋ยวเรารอ Accel ใช้ท่าก่อนนะ ยังทัน combo ไม่เต็ม ไม่เอา เอาใหม่ ถ้ากดเร็วไปจะไม่ออกไปเมื่อกี้นะ อันนี้คือเร็วไป รอแป๊บนึง อันนี้คือถูก โอ้นะ ก็คือ นี่ครับเทคนิคที่จะบอกวันนี้นะ ถ้ากดจนชินเนี่ยก็คือจะกดง่ายง่ายมากนะ คือมันจะกดไปเองเลยนะ ไม่ต้องแบบ <laughs> ไม่ต้องจับมือจะมันเอง นะ แค่นี้เราก็จะแบบสามารถเข้าหา Accel ได้ Axl พูดผิด Axl ได้อย่างง่ายดายนะ ซึ่ง แต่คือต้องมี gauge ก่อน1 gauge นะ1ช่อง นะถ้าไม่มีช่องก็ใช้อย่างที่บอกครับคือ back dash ก่อน แล้วก็มงพื้นนะ แล้วก็ hammer fall ตามไป ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ เพราะว่าโอ้ฉากที่เล่นคือสนุกมากนะ แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรให้ลองให้ฝึกเยอะเหมือนกันนะ ก็รอติดตามกันได้ครับ ไปแล้ววันนี้นะ บ๊ายบาย